เมื่อคืนเจอป่ะ บอกมาพี่ มายังไง คราวนี้แม่งเดินเสียงดังพี่
<chuckles>
ตอกแตกตอกแตกตอกแตกลงมา ไอ้คู่ข้างบนก็กลัวกันบอกผมไม่ได้ยินไอ้คู่ข้างล่างไอ้คู่ชั้นสองอะบอก คราวนี้แม่งเดินมาถึงหน้าห้องผมพี่ คือเมื่อก่อนมีอยู่ช่วงหนึ่งอะพี่ก็สนุกสนุกจะไปทำร้านทำร้านกับเพื่อน
อืม
ก็คือกำลังแต่งร้านแต่งแต่งห้องก็เป็นอาคารพาณิชย์นี่แหละชั้นเดียว เสร็จกำลังทำช่วงช่วงนั้นนะก็คือกำลังกำลังทำทำร้านทำอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เออก็จะมีเด็กสองคู่เนาะ สามีภรรยากันสองคู่คู่แรกเนี่ยก็จะอยู่ชั้นสองคู่สองเนี่ยจะอยู่ชั้นสามนางก็นอนนอนกันอยู่จัดนู่นจัดนี่แล้วตอนเช้าว่าพี่ไป นางก็มาเล่าให้ฟังว่าแบบ พี่เมื่อคืนผมเจออะไรเงี้ย
อืม
บอกเจออะไร มันมีคนเดินอ่ะพี่
อืม
เดินลงมาจากข้างบนอ่ะจากชั้นสามอ่ะลงมาชั้นสอง แล้วก็ลงไปข้างล่าง แล้วมันก็เข้าไปในครัว
อ้าว
แล้วพี่ก็บอกคนหรือเปล่า
อืม
บอกพี่ไม่ใช่คนแม่งใส่รองเท้าส้นสูง
ฮะ
แก๊ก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 ถ้ามันรื้อครัวเธอต้องลงไปดูก่อนนะพี่บอกถ้ามันรื้อครัวเธอต้องไปดูก่อนนะคนหรือเปล่าโจรหรือเปล่า
เออ
ผมลงไปพี่ผมลงไปแต่มันไม่มีใครผมก็ลงขึ้นมา หรอมันเดินมันมันเดินจากข้างบนนะพี่ก็ถามไอ้คู่ชั้นสามได้ยินปะ ได้ยิน ก็คือได้ยินทั้งสอง
อ๋อ
ทั้งสองห้อง พี่หลีเอาเอาพระมาให้ผมด้วยนะ ผมกลัวเออพี่ก็บอกเออเออเออเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พี่เอาพระมาให้ไปซื้อหิ้ง ให้นางไปซื้อหิ้งพระมาแล้วซื้อพวงมาลัยมาเตรียมไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะยกพระมา พี่ก็บอกเอ้ยเธอไม่ต้องไปสนใจหรอกเขาก็อาจจะใช้ชีวิตของเขาอยู่ตรงนี้บอกเขาไป ใช้มุกเดิมบอกเขาไป ว่าต่างคนต่างอยู่เราก็มาทำมาหากินเขาก็อยู่ของเขาก็ต่างคนต่างอยู่อย่ามายุ่งกันอย่ามาเบียดเบียนซึ่งกันและกัน มันก็โอเคพี่งั้นก็ไปซื้อ จนวันรุ่งขึ้นอ่ะ พี่ก็มา เอาพระมา พี่ก็ ยกพระวางยังไม่ได้ถามเจอปะ ถามก่อนเจอปะเมื่อคืน เมื่อคืนเจอปะ บอกมาพี่ มายังไง คราวนี้แม่งเดินเสียงดังพี่
<chuckles>
ตอกแตกตอกแตกตอกแตกลงมา ไอ้คู่ข้างบนก็กลัวกันบอกผมไม่ได้ยินไอ้คู่ข้างล่างไอ้คู่ชั้นสองอะบอก คราวนี้แม่งเดินมาถึงหน้าห้องผมพี่บอกป๊อกก๊อกก๊อกก๊อกเดินมาผมแม่งตอนนั้นอะแบบฮึดละ
ฮะ
กูไม่ไหวแล้วนะคือแบบ ต้องสู้อ่ะบอกเออเธอต้องสู้
เออ
ผมเปิดประตูไปยกกำปั้นตะบอก
โอ้โฮ
มึงเอาไงกับกู
อุ้ย
มึงจะเอายังไงกับกูกูไม่กลัวมึงนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออๆ
กำปั้นจะต่อย ไม่มีอะไรเงียบๆแม่งก็ดึงประตูปิดเข้ามา บอกพี่แม่งปิดประตูไม่ได้
อ้าว
เมียมันบอกว่าผมใช้เท้าคาอยู่ ที่ข้างหลัง
เอา
โถเอ้ย
โถเอ้ย
แล้วบอกแต่มันบอกพี่มันไปคาได้ยังไงผมเปิดออกไปแบบนี้
โถก็นึกว่ามี
อ๋อหมายถึงว่า
ก็นึกว่ามีคนดึงสวน
เออ
ใช่แต่ว่าพี่
อืม
เอ่อหลังจากวันนั้นนะพี่ก็ก็ไหว้พระไหว้บอกเขาอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันบอกพี่ดิไปถามดิ พี่ดิไปถามคนอื่นดิว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่อะไรเงี้ย พี่ไปถามบ้านบ้านข้างๆ พี่ถามหน่อยได้ไหมว่าแบบเด็กเจออะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมีอะไรหรือเปล่าบอกพี่ตรงๆนะอะไรเงี้ย
อ่า
เขาบอกก็ ไม่มีอะไรนะ เมื่อก่อนอ่ะก่อนก่อนที่จะมีเราอ่ะตอนที่เราจะมาอยู่อ่ะเขาเป็นแบบสอนศาสนา
อ่
อ๋
แต่
า
อ
เขาบอกเขาก็ไม่มันไม่มีอะไรนะ
อืม
เจ้าของบ้านอ่ะอยู่บ้านติดกัน พี่ก็ไปคุยกับเขาบอกพี่มีอะไรหรือเปล่า บอกไม่มีอะไรเนี่ยว่าจะบอกอยู่ กลางคืนดึกๆอ่ะบอกน้องด้วย อย่ากระแทกกำแพง
เอ้า
อ่ะ
เอาถังน้ำกระแทกกำแพงอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็บอก บ้านพี่ไม่มีถังน้ำนะ
อืม
เออ
ห้องน้ำบ้านฝั่งพี่ไม่มีถังน้ำพี่ก็ไปบอกเด็ก บอกไม่มีไม่มีใครกระแทกนะพี่บอกเด็กเด็กบอกมาจากบ้านเขา
อืม เอ้า
อ้าว
ผมไม่ได้กระแทกพี่บ้านเขาแหละกระแทก
อ้าว
อ้าว
ซึ่งก็มันน่าจะมีปะ
อ่ะสรุปไม่รู้ว่าของบ้านไหนละ
เออ ไม่รู้ของบ้านไหน
เออ
เออ
ละ
เออ
อืม
เออแล้วพี่ก็แบบพี่ก็บอกให้เด็กอะมาไหว้ไหว้ ไหว้ไป ไม่ต้องกลัวก็บอกเขาว่าเรามาทำมาหากิน
อืม
อืม
ต่างคนต่างอยู่
อืม
รู้ว่ามีอยู่ แต่อย่ายุ่งกัน เออ ก็ประมาณนี้ค่ะ
แล้วเขาเป็นผู้หญิงเหรอคะ
ผู้หญิงค่ะ
อืม
อันนี้มั่นใจว่าเป็นผู้หญิงเพราะว่า
ส้นสูง
ส้นสูงค่ะ ก็แก๊กก็แก๊กคือเดินคือประสบการณ์อ่ะคือสี่คนอ่ะนางเจอพร้อมๆกันอ่ะ
อืม อืม
เราก็คงแบบเออเด็กเรามันก็ซื่อๆเนาะ
อืม
ไม่ไม่ไม่น่าจะโกหกเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คือนางกลัวจริงๆนะบอกพี่ไม่เอาพามาผมไม่อยู่นะ
โห
เออ
ก็น่าจะกลัวจริงแหละเพราะเดินแล้วเดินมาถึงชั้นสามจนมัน
ชั้นสามลงไปข้างล่าง
อืม
ไปลือไปเข้าไปในครัวไปก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
วิ่งตามไปดูก็ไม่เห็น
ไม่เห็น คือวันแรกอะบอกว่าวันแรกอะผมก็กลัวผมก็กลัวโจรเหมือนกันแต่ลงไปมันไม่มีอะไรพี่
กลัวหนักกว่าเดิมอีก
กลัวหนักกว่าเดิมอีกแล้วก็เลยขึ้นห้องมาก็แบบ เฮ้ย ใช่ป่าวะอะไรกันนางก็คุยกันนะสี่คนอะไรเงี้ยแล้วนางก็บอกว่าเดี๋ยวต้องบอกพี่ให้เอาพระมาพี่ก็พี่ก็เอาพระมานะ
แล้วพ่อเอาพามานี่คือ
ก็ไม่มีนะ
เหรอ
เออ
ว่าเราไหว้แล้วใช่ไหม
เราบอกไงเราบอกให้แบบ
อ๋อบอก
อืม
ทุกคนมาบอกแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะคือเข้าไปก็คือไปอยู่เฉยๆโดยที่ไม่บอกโดยที่ไม่อะไรเลยไง
อืม เหมือนมาใช้ชีวิต
หรือว่านางใช้ชีวิตประจำวัน
ก็อาจจะเป็น
เออ
เออ
ไปได้
เป็นได้เนาะ
ผมว่าอืม
เขาอาจจะอยู่ของเขาอยู่แล้ว
คือเขาเป็นของเขาอยู่แล้วไง
เออ
ใช่
แต่คือมัน อาจจะมองได้ว่ามันเป็นโลกคู่ขนานอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมอืม
ใช่
อืม
หรือหรือว่าก่อนที่เขาเสียชีวิตอะเขาอาจจะใช้ชีวิตแบบนี้
เออพี่ว่าได้เป็นได้
ใช่
แล้วพอวันหนึ่งเขาก็
แต่ใส่รองเท้าเข้าบ้านด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่คนไทยหรือเปล่า
อืม
เออวัยรุ่นอเมริกา
ไม่รู้อเมริกา
เออ
แต่ความพีคก็คือชอบตรงที่แบบว่า ตอนที่แบบว่าไปถามข้างบ้านแล้ว
เออเออ
กระแทกอ่ะอันนั้นน่ะ
เออ
แต่พี่ว่าคือเขาจะข้างบ้านอ่ะคือเขาจะเป็นเป็นเจ้าของบ้านเขาไม่บอกเราหรอก
อืม ใช่
เออ
เขาก็กลัวเราออกปะ
เออ
เขามาเป็นเจ้าของบ้านด้วย
เขาเป็นเจ้าของบ้านแล้วแบบ
อา
แต่มาโทษเราว่าเราเอา
เออเขาบอกเออเนี่ยพี่ว่าพี่จะถามอยู่
แล้วเราก็บอกว่าบ้านมึงแหละ
เนี่ยตี เออตีสองตีสามมากระแทกกระถังน้ำทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันเสียงดัง
อืม
บอกเด็กเด็กบอกบ้านพี่ห้องน้ำพี่ไม่มีถังน้ำนะ
อืม
อืม
เออนางก็เลยบอกเราก็ไปเล่าให้เด็กฟังเด็กก็บอกบ้านเขานั่นแหละกระแทกมา
อา
เอาละค่ะบันเทิงค่ะ
บันเทิงอยู่นานไหมพี่
เออ พี่อยู่ไม่นานหรอก
อืม
ประมาณสักสักครึ่งปีได้นะ
โอ้
เออ
อืม
ก็ก็ไม่นานโอ้ย
ไม่นาน สนุกสนุก
สนุกมีอีกไหมพี่หลิง
<laughs> อันนี้ก็แบบเรื่องของแม่นะแม่ก็แบบ
แม่พี่
ใช่แม่ไม่แม่ปวดท้องแม่ไม่สบายก็ไปแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าพ่อก็ไปนอนเฝ้าใช่ป่ะ
อืม อืม
ป้าก็นอนเฝ้าอยู่แม่ก็นอนแม่บอกว่ากลางคืนดึกๆอะรู้สึกเหมือนแบบเตียงอะถูกเขย่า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 อะไรเงี้ยเขาก็แบบเขาก็รู้ว่าเจอแล้วล่ะบอกเขาลืมตาขึ้นมาเขาเห็นเนี่ยเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีเขียวหัวล้านๆ
อืม
เขย่าเตียงเขาอยู่เสื้อเชิ้ต
อ๋อ
สีเขียวเขย่าเขย่าเขย่าแล้วเขาก็บอกมึงไปเลยนะเขาว่าเขาก็เขาก็สวดมนต์อะไรเงี้ยเขาบอกไปเลยนะไม่ไปก็เขย่าอยู่งั้นนะเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะในความรู้สึกเขาอะคือเขาด่าเลยนะแล้วเขาก็ยกเท้าขึ้นถีบอะ
อืม
อือหือ
อืม
บอกอีเตี้ย
อืม
เออมันก็กิ้งไป
ฮะ
กลิ้งด้วยโดนด้วย
ใช่
อืม
กิ้งไปกิ้งไปอยู่ข้างๆข้างๆพ่อ
ฮะ
อา
พ่อนอนอยู่ใช่ปะพอมันกิ้งเสร็จมันก็หายไปพ่อก็เลยเงยลืมตาขึ้นมาพ่อถามเจอเหรอ
อืม
เออ
หมายถึงว่าหายคาตาเลยเหรอค่ะ
ใช่
โอ้
พ่อพี่พี่พ่อพี่ขำๆพ่อบอกเจอเหรอ
เออ
เออแม่บอกเออ
ผีโดนถีบ
<chuckles>
<laughs> ถีบคือ
ผีโดนถีบกระเด็น
ผีโดนถีบ
คือเรารู้สึกว่าแบบมันใช้ได้นะมันเหมือนแบบจิตเราแกร่งกว่าอะไรอ่ย่างเงี้ย
ใช ใช่
เออ
จริงเราต้องอย่า
ไม่แล้วเขาเป็นใครอ่ะ
เขาเป็นใครก็ไม่รู้มันเหมือนกับแบบในโรงพยาบาลอ่ะ
จะไปรู้ได้ยังไงล่ะอืม
อ๋อ
อืม
เขาบอกแม่บอกเขย่าอยู่นานนะเขย่าเขย่า
เขย่าจนแม่ตื่น
เขย่าจนแม่ตื่น
ใช
แต่แต่อาจจะหักมุมว่าเขาอาจจะไม่ใช่ผีอาจจะเป็นพยาบาล
่
ว่าเป็นได้บุรุษพยาบาลหรือ
แล้วเออเป็น
บ้า
เปล่า
พยาบาลแล้วล้มลงไปแล้วแล้วก็วิ่งไปเลย
อา
แล้ววิ่งไปเลย
<laughs>
จริง
เขาบอกเขาเห็นแล้วนะว่ามันแบบเฮ้ยผีแม่งกิ้งได้ทำไมเราถีบมันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
จริงเพราะเพราะยังไงพลังเราเยอะกว่าอยู่
เออแต่แต่ถีบมันนะ ใช่
เราคือ
แล้ว
ใช่
คนน่ะ
คือเราแบบ
อืม
เรามีจิตสูงอยู่
จิตเออจิตเราแกร่งเราเ
อืม
อืม
ราไม่ต้องไปกลัว
ใช
อืม่
ลองนึกภาพว่าแบบพอผีมันกลับไปคุยกันนะเฮียเมื่อวานกูโดนคนถีบ
พี่เออ
เออ
นึกออกว่าแบบกูจะไปหลอกเออ
กูจะไม่ขยับตัวเองนะเว้ย
เออ
กูจะไปหลอก
เดี๋ยวกูโดนถีบ
เออ
คือ
กูไม่เอาเลยนะกูไม่หลอกเลยนะ
เสียผีเลย
จะขอส่วนบุญซะหน่อยไม่ได้เลยแถมโดนถีบอีกต่างหาก
เดี๋ยวเรียกพี่โจ้มาได้ไหมเรื่องเนี้ยก็มีเรียกพี่โจ้เข้ามาเลยเรื่องเนี้ย
ได้เลย
อ้าวได้
เรื่องถีบ แต่เนี้ยคิดต่อเลยนะ
เดี๋ยวก็อันนี้คือเรื่อง
รู้ไหม ไอ้เรื่องถีบผีเนี่ย มันมีความเชื่อมโยงอยู่กับอีกกับแฟนพี่อีกคนหนึ่ง
อ่ะ
อ๋อ
อ้าวเดี๋ยวแฟนค่ะเอาพี่โจ
พี่โจ้ เชิญพี่โจ้หน่อยไหมคะ
มาพี่โจมานี่
มา
แฟน
แฟนพี่หลีพี่โจ
ไม่ใช่พี่จะเล่าเรื่องการถีบผีได้เนี่ยคนนี้ก็ถีบ
อืม อ่า
อ้าว
อ้า ว
ตอนนั้นอยู่ที่นนท์นะ
บันที่นนท์
ที่นนท์บ้านนนท์ แล้วก็ ก็นอนปกติอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันก็ สักพักหนึ่งเรารู้สึกตัวแต่ว่ามันขยับไม่ได้ก็แบบที่เขาเรียกว่าผีอำ
อืม ครับ
อะไรแบบนั้น เราก็ขยับขยับไม่ได้ไม่ได้สักทีมัน ทำยังไงก็ทำขยับไม่ได้ สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่ามี ข้างๆเนี่ย เหมือนมีคนคนแก่ใส่ชุดขาว
อืม
ยืนยืนมองเราอยู่ยืนก้มก้มตัวมอง มองเราข้างๆเตียงอย่างเงี้ยเขายืนข้างๆเตียงแล้วก้มมามองเรา
อืม
ก็เหมือนจะมีมียิ้มยิ้มด้วยแต่ไม่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยิ้มแบบ ยิ้มแบบ ใจดีหรือว่ายิ้มแบบ อะไรอ่ะ
เออเออ
เออมันมีความรู้สึกนั้นอ่ะแล้วเราก็อึดอัดมากแล้วจนแบบ ก็กลัวนะ
อืม
กลัวแต่แบบ พอมันผ่านไปสักพักนึงมันเปลี่ยนความกลัวเป็นเป็นความโมโหแล้ว เราก็แบบแต่แต่เกิดอะไรขึ้นจากนั้นอ่ะเขาจะเป็นคนได้ยินนะ
อ่า
พี่เห็นเขาฮึดฮัดไง
อืม
พี่ก็ว่าแบบเฮ้ยเขาฮึดฮัดอะไรหันไปมอง รวย ถีบผีถีบด้วยขอให้รวย
อ๋อ ขอให้รวย อวยพรเลย
เราก็บอกเธอเป็นไรเธอเป็นไร แล้วเขาก็แบบไม่มีอะไรไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาเขาก็ไม่เล่าให้ฟังนะแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังตอนเช้า เขาบอกเออฉันเจอ
ก็ ก็คือพี่โจถีบผีคนที่ก้ม
ใช่
ใช่แต่แต่ว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราพูดว่าอย่ามายุ่งกับกู
เออ
อืม
<laughs> รู้สึกว่า
แต่เราได้ยินว่ารวย
อืม
อืม
อืม แล้ว
แล้วพี่ก็ถีบไปเลย
ถีบไปเลย
เออก็ถีบ
แล้วเขากิ้งไหมพี่
มันมันไม่เห็นนะหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเราขยับตัวได้
ครั้งนี้คือถีบไม่ใช่ผีเป็นผีผีคนแก่ด้วย
อ่า
เก่งกับคนแก่และเด็ก
แต่แกไม่กำลังจะบอกว่า
อืม
เขาคิดอะไรหรือเปล่าหรือเขาไม่ได้ถีบผีหรือเขาจะมาหันมาทางนี้หรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> จะมาถีบพี่หลีแทน
แต่มีชาวบ้านน่ะเคยเคยเขาบอกอยู่แต่พี่ยังไม่เคยเจอ
อืม
ว่าเขาบอกเขามองคือบ้านพี่มันสามชั้นใช่ปะ คือมองไปอ่ะมันจะเห็นข้างบนชั้นสามอะไรเงี้ยมีคนบอกว่าเคยเห็นผู้หญิงใส่สบายเดิน
อืม
แต่พี่ไม่เคยเจอไง
เดินอยู่บ้าน
อืม
ดูบ้านพี่
พี่อะนะ วาย
คอสเพย์ด้วย
คอสเพย์
อืม
สีขาว ห่มสบาย
เออ
แล้วพี่ก็บอกเออไม่มีอะไรหรอกหนูไม่เคยเจอนะเป็นลุงแถวบ้านบอก
อ๋อ อืม
โอ้ มีอะไรมาแนะนำ
วันนี้พี่มีหนังอีกเรื่องหนึ่งมาแนะนำ
อืม
ชื่อเรื่องว่า
อันนี้ก็เข้าใน Netflix เหมือนกันชื่อเรื่องว่า
อืม
Late Night with the Devil คุ้นไหมครับ
คุณไอติมเปิด
โอ้ Late Night
เปิดได้เลย
นี่เราซื้อแต่ Netflix ปะเนี่ย
ก็มีอยู่เจ้าเดียว
อ๋อก็เพิ่งเข้ามาเลย
คือคือเรื่องนี้มันเกี่ยวกับพิธีกรคนหนึ่งที่ทำรายการ
อ๋อ Late Night คือรายการ
Late Night
Late Night
รายการ Late Night
อืม
เป็นรายการแบบรายการอารมณ์รายการนั้นเองอะ
อืม
อ่า
รายการ Late Night รายการ
อืมอืมอืม
talk ปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นรายการสด แล้วมันจะ on ในช่วงวันฮอลโลวีน
อืม
เขาก็เลยทำคอนเทนต์ฮอลโลวีนโดยการเชิญแขกเชิญคนนู้นคนนี้มา โดยเป็นคอนเทนต์สยองขวัญคอนเทนต์ผีเช่นอาจจะเชิญหมอผีมา เชิญคนที่สามารถสื่อกับวิญญาณได้ เชิญคนที่ไม่เห็นด้วยที่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งเป็นเรื่องแบบขี้โม้อะไรอย่างเงี้ยเชิญคนนู้นคนนี้มา
อืมอืม
แต่ปรากฏว่าในเรื่องเนี่ยมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่เขาไปเชิญเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมา ซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้เขาอ้างว่าวิญญาณ
เออ มีซาตาน
อยู่ในร่างเขา
อืม
เหมือน Conjuring เลยอะ
เออ
เออเหมือน Conjuring เลยอะ
อ๋อแล้วแล้ว
อันนี้เหมือนถอดช่วงของ Conjuring มา
เออ ใช่
อืม
เรนเจอร์ของ
คือคือคือเล่าแค่นี้แหละเออที่เหลือไปดูกันเองเพราะไม่อยาก spoil
เออ โอ้แต่หนังชั่วโมงครึ่งเองนะ
หนังชั่วโมงครึ่งหนังไวมาก แต่ว่าสนุกมาก
อืม เหมือนเอาเพราะว่าตอนที่เป็น Conjuring อ่ะที่เป็นแบบว่าระเบิด
เออใช่
ใช่
สตู
ใช่
ใช่หนัง
ระเบิด
ใช่
ทั้งเรื่องจะจะอยู่ในแค่สตูนี้
ตกใจมากไหม
ไม่มี jump scare
อืม
เรื่องนี้คนไม่ชอบ jump scare ดูได้ คือคือในหนังเนี่ยมันพูดถึงถ้าจะไม่ผิดน่าจะยุค แปดสิบ มั้ง ซึ่งมันเป็นยุคที่แบบยุคนั้นน่ะรายการ Late Night แม่งเฟื่องฟูมาก
เออเออ อืม
เออตีสิบ
นั่นแหละก็ลองไปดู ใช่ใช่มันประมาณนั้น
เออเหมือนแบบตีสิบบ้านเรา
ใช่ฉะนั้น
ใช่
เออ
คืนนี้นะครับ ถ้าใครที่ไม่รู้จะดูหนังเรื่องอะไรก็ไปหาดูได้
เฮ้ย ไม่ถ้าเป็นโรงแรมแล้วสี่สี่สี่ทุ่มสแควร์
สี่ทุ่มสแควร์
อ่าเห็นป่ะ feel นั้นอ่ะอืม
สี่ทุ่มสแควร์เออเออเออ
โอเค ได้ก็ไปตามไปดูได้นะครับ Netflix
Late Night with the Devil
โอเค
เย่
อืม
Bangkok Horror.